รัฐบาลนายกอนุทินเนี่ยนะครับไม่มีทางแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เลยแต่หน้าผมสนิทพี่หนูนะ
ครับ
ถามว่าทำไมไม่แก้ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งนะ ผมต้องถามนี้ผมจะสนิททั้งพี่หนูพี่ธรรมนัสนะแต่ถามว่านักการเมืองคนนี้ อยู่พรรคอะไร ต้องตอบถามเกียรตินะ
ถ้าตามชื่อที่เปิดมาก็คืออยู่กล้าทำ
ถูกอยู่พรรคอะไรนะ สองนะครับทำไมผบ.ตร.ต่ายเนี่ยออกมาบอกว่ามีอะไรให้ประชาชนมาแจ้งมีอะไรให้ผมไปบอก
อืม
ผมบอกเนี่ยยิ่งกว่าลายแทงแล้ว
อืม
นะแต่ผบ.ตร.ต่ายยังไม่ขยับ
อืม
ถูกไหมครับยังไม่ทำอะไรเลยเห็นไหมครับ
ครับ
เพราะอะไร หนึ่งอยู่พรรคกล้าทำ
อืม
สองผบ.ต่ายจบนักเรียนนายร้อยตำรวจเตรียมทหารรุ่นเดียวกับใคร
ใครฮะ
รุ่นเดียวกับท่านธรรมนัส
อ่า
รุ่นเดียวกับเสหิ
อืม
นะพลโทไตรรงค์เป็นน้องชายใครเป็นน้องชายของเสหิ
อืม
ไล่ภาพถูกยังครับ
ครับผม
นะ เพราะฉะนั้น
โอ้เดี๋ยวผมต้องทำแผนผังงี้เลยนะเนี่ย
ต้องทำแผนผังเพราะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดในฐานะคือเอางี้ใครก็ตามพูดไม่ได้ขนาดผมเพราะผมเนี่ย
ครับผม
เป็นตำรวจแล้วเป็นนักปฏิบัติและผู้บริหารมาก่อน
ครับ
ผมเข้าใจว่าคุณทำอะไรกันอยู่
ครับผม
นะเอาทีนี้มาวกมาต่อ วันนี้หนำซ้ำพี่หนูยังมาตั้งพลโทไตรรงค์เป็นอนุชุดปราบปรามสแกม
เป็นประธานอนุ
เห็นไหมครับ
อืมอืมอืม
แล้วผมถามว่า จะปราบได้ยังไง
ครับ
สองต่อมา วันนี้สิ่งที่พี่หนูตั้งเนี่ยนะครับแล้วผบ.ตร.ต่ายออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับนะ พูดอย่างเดียวว่านะวันนี้ให้ตำรวจประชาสัมพันธ์แล้ว นะตำรวจไม่ได้จบประชาสัมพันธ์ เราจบสืบสวนปราบปราม
อืม
มันต้องทำแบบผมทำในอดีตนะ
ครับผม
วันนี้เราจะบอกให้ประชาชนใช้วัคซีนอะไรวัคซีน
ครับ
ไอ้ไซเบอร์
อ่า
คือมันเป็นการผลักภาระให้ประชาชน